พรุ่งนี้จะใส่เสื้อส้มนะครับในการสู้ศึกมือ วันจันทร์นี่เขียวก็ได้เด้ เขียวเหนียวซับก็ได้ส้มกับเขียวนะครับใส่ได้หมดนะพรุ่งนี้นะครับเนาะ ส้มกับเขียวหรือใครมีเสื้อสำนักใส่ได้หมดนะครับพรุ่งนี้อาจารย์ไม่ใส่ส้มก็ใส่เขียวเด้อแต่วันจันทร์เขียวเหนียวซับก็ได้นะครับเนาะ นะแล้วก็เลขวันนี้ครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับเนาะ เพราะว่า สามทุ่มครึ่งแล้ว ฟังนะเลขจะมีอยู่2ชุดครับระหว่างเลข ใบแดง แล้วก็เลขธูป you okay understand โอเคเข้าใจเลขมีอยู่2ชุด ใครไม่ชอบ ผ่านใครชอบตามใครมีตัวไหนซื้อเลยใครชอบตัวไหนก็ซื้อเองคนมันจะถูกหวยซื้อเอาเองมันก็ถูกไม่ต้องจำเป็นต้องมาตามผมหรอกคนมันจะถูกนะซื้อตัวไหนมันก็ถูกครับID Line แคปไว้ทีนี้เข้าเรื่องหวยเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ เลขงวดนี้1 เมษายน 2561ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5งวดนี้เนี่ย เลขวิ่งเนี่ยเบาๆนะเพราะว่า ช่วงนี้ มันไม่ค่อยมา แต่ว่า5นี่ก็น่าถ้ามางวดนี้ก็ ถือว่ามันเดินซื้ออะไรก็ขอให้มี5มี5อะไรบ้าง51 57 17แล้วก็58ฟังอีกครั้งย้ำอีกที51 57 17แล้วก็58 3ตัวมี175แล้วก็518 175แล้วก็518เม็ดเดียวคือ5115จดทันไหมใครจดทันแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะให้หน่อย86 83 63ถามว่าเลขธูปมันกลับหัวได้ไหมมันกลับได้นะมันอาจจะเป็น893ก็ได้ครับ893ก็จะมี93กับ98ที่เพิ่มมาใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะเยอะ ทุกคนก็ เอาไปวิเคราะห์เอาแล้วกันถ้าจะไปซื้อทุกตัวมันก็อาจจะไม่ไหวใครไหวก็ซื้อเอาใครไม่ไหวก็เอาตามที่ตัวเองคิดว่าเอ้ย ได้แค่นี้แหละถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไปนะถ้าเลขคู่ก็863 86 83 63หรือ893ก็ได้ นะไม่เคยได้ยินอาจารย์ขอเงินกับลูกศิษย์เลยซึ้งในน้ำใจนะครับกาลเวลาพิสูจน์คนนะครับถูกรางวัลใหญ่จะไปหามีคนบอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่จะเอาเงินล้านมาฝากอาจารย์ขอบคุณครับขอให้ถูกเด้อ เอายุกันถือ60 ล้านละไม่ให้นะเอายุ <laughs> นะ คือหลายคนบอกว่าอั้นว่าอั้นว่าอะไรผมพูดตามตรงผมบอกหวยไปตั้งแต่นานแล้วนะ ทุกคนไปซื้อตอนแรกๆมันทันหมดนะทุกคนอย่ามารอมันสุดท้าย อ่ะทีนี้วงในนะครับ วงในนะ ผมบอกไว้แล้วว่าวงในเนี่ยอย่าไปเล่นเยอะนะ เพราะไอ้คนที่บอกเนี่ย มันยังขี่มอเตอร์ไซค์ห้างอยู่เลยเพราะว่ามันขายรถยนต์ไปซื้อวงในมัน <laughs> แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันให้แม่นถ้ามันยังเข้าอีกงวดนี้งวดหน้าผมจะไปกราบมันแล้ว เนี่ยเข้าอีกงวดนี้ผมจะไปกราบมันนะพี่น้องจำคำผมไว้ พรุ่งนี้ถือเลขถ้าเลขผมบอกวงในกับออก175อย่างผมถอดส่งแลนมาแต่เฮียนแต่ตำนักกูละอ่ะ ออมสินก่อนเลยนะครับให้แคป ผมให้แคปออมสินก่อนเลย มา ออมสินพรุ่งนี้มีออมสินอ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ นะครับเนาะ ง่วงนอนเบ้าไหลออกไปก่อนครับผม
เดี๋ยวมาเบิ่ง
รออันอย่างนอนกับจังมาเบิงมืออื่นเลี้ยวครับ
สรุปก็ได้นะ แม่
เนาะ
เป็น
คือพี่บอกว่าพี่ง่วงนอนผมก็ง่วงคือกันผมก็เมื่อยคือกัน
มือถึงห่วงหรือไง
ผมก็เมื่อยคือกันผมก็มีแม่ผมป่วยผมก็ ขี้ข้านเว้าคือกันผมก็ไม่ได้ไม่อยากเว้าดูปะนั่นนะครับ
เราอยากไปไม่จะไป
โดน ผมได้มาไล่สดเทีย
แม่
นะครับถ้าบ่ได้เขาก็ออกไปมือนั้นจะมาเลี้ยวครับถ้าบ่ได้ก็บ่ต้องถ่าสำนั่นครับบ่มีอย่างไร เนาะ แม่นบ่ผมก็เมื่อยคือกันนี่เลยผมก็หิวข้าว แม่ผมก็ป่วยผมไปหานอนเฝ้าแม่ผมบ่ดีกว่าบ่
เล่าไหนครับว่า
บอกว่าง่วงเว้าหลายมันก็ต้องเว้ากันแหละครับคนน่ะผมบ่ได้ อันว่าอยากเบิ่งก็ออกครับ โกโกไลท์สวัสดีครับช่องโกโกไลท์นะครับเนาะ อยากได้วงในก็ต้องรอจริงไหมผมพูดถูกไหม เนาะไงผมบอกเนี้ย ผมมาบอกกับว่าอาจารย์ไม่เห็นพูดอะไรเลยมันว่าเอา อ่ะผมไม่แคปชุดเต็มก่อนรัฐบาลไทยมาเนี่ยตอนนี้ผมก็ไล่ให้แคปทีละกล้อง ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละกับทุกคนนั่นแหละนะครับ อย่าว่าผมเบาหลายอะไรผมก็เบามากซื่อๆนะครับ ผมบ่เบาก็ได้เด้ล่ะเอาบ่ล่ะ <laughs> เป็นใบเนาะก็พูดได้สิ <laughs> เอาชุดเต็มนะครับอันนี้ชุดเต็มนะเดี๋ยวชุดตัดจะให้อีกครับทุกคนรอขอขมากรรมคนที่จะถูกหวยกับผมก็คือคนที่ขอขมากรรมกับผมแค่นั้นแหละ ผมพูดตามตรงเลย ใครไม่ขอหรือว่าบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยถูกหรอกจริงๆแล้วคนที่จะถูกกับเรานะผมบอกไว้ก่อนว่า ปู่ท่านนะเลือกอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหม คุณไม่ศรัทธาคุณพูดแบบนั้นคุณคิดว่าคุณจะถูกเหรอผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็ไม่ให้คุณนะ จริงๆนะผ่านไปเลยนะครับเนาะอ่ะให้แคป ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้ยทุกคนเลย เอาแคปด้วยครับเดี๋ยวสองกล้องนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ สามกล้องครับพี่น้องมาที่นี่เขียนวงในครับผมเขียนให้เลยบอเอา5885คือเลขวงในครับ ได้วงในกับอาจารย์2งวดแล้ว5885คือเลขวงในครับ งวดนี้เขาให้มาตัวเดียวก็คือ8558ซึ่งไปชนกับใบสีแดงนะครับไปชนกับเลขใบแดงเราก็คือ51 57 17แล้วก็58ไปชนตัวสุดท้ายเลขวงในก็คือ5885ครับพี่น้อง5885เขาให้ตัวเดียวครับแมนจ้าบ่คืออยู่ในไลฟ์สดด้วยจ้าคนละคนเรียบร้อยพูดหน่อยไปมา3 เดือนแล้วขอบคุณนะครับนี่แหละบางครั้งผมอาจจะดูเกี้ยวกาดอาจจะดูแบบ ยังไงบ้างผมก็บางครั้งผมก็ไม่ชอบนิสัยตัวเองนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเห็นตัวจริงก็จะเปลี่ยนความคิดเองว่าอุ้ยตัวจริงอาจารย์ก็ทำไมน่ารักจังนะก็จะประมาณเนี้ย อ่ะพิมพ์คำว่าวงใน5885ให้หน่อยครับอ่ะพิมพ์วงในมา5885ครับพิมพ์ครับพิมพ์อย่าเพิ่งออกไปพิมพ์ให้ผมก่อนแล้วก็จะพาขอขมากรรมอ่ะพิมพ์ให้ผมหน่อยพิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อยอย่าไปซื้อเยอะนะ เบาๆครับเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเผื่อมันไม่มานะครับเนาะ5885พิมพ์มาครับ หัวเลขทูบแต่ว่าเลขทูบก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเลขทูบช่วงนี้บารมีปู่เยอะกว่าก็เข้ามา2 งวดแล้วเนาะ ก็เลขทูบก็863ก็86 83 63เราอาจจะ893ไว้ด้วยหรือว่าเราอาจจะ กัน93 98กับหัวไว้ถ้าใครมีทุนนะครับค่อยว่ากันนะส่วนใบแดงก็เป็น51 57 17แล้วก็58นะครับซึ่ง58ชนวงในเราก็ วิเคราะห์ไว้เลยแล้วกันนะ3ตัวก็จะมี175แล้วก็518ซึ่งเลข518ไปชนกับเลขฝาโลงของพี่วินัยไกรบุตรครับ พี่วินัยไกรบุตรเลขฝาโลง22185พอดีทุกคนคิดดูอะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดขอบคุณครับพี่จิรพัฒน์นะครับไปเจอกันเด้อพี่เด้อ นะอะไรมันจะขนาดนั้นทุกคนว่าไหมอ๋อเจิมหน้าผากให้หน่อยโอ้มาโอ้ลืมเปิดเนี่ยไหนพี่น้องมาเจิมหน้าผากก่อนจะเพิ่งไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะสุอิมาจิ นะมะสุอิมาจินะมะสุอิสาธุเด้อพี่น้อง อพูดเพลินค่ะ นะครับ ใบแดงเนี่ย ผมว่าวันนี้เลขมี5นะผมฝัน3วันติดเลยนะเมื่อคืนผมฝันเลขของ51นะ ผมคิดว่าพรุ่งนี้นะล่างเนี่ย ผมว่า5ออกมาก่อนแน่นอนเลยผมคิดนะ อาจจะเป็น57หรือ58หรือ51นะที่อาจจะเห็นก่อนเลยในพรุ่งนี้นะ ส่วนบนเนี่ยผมคิดว่าปู่น่าจะเมตตาเราอยู่ปู่อยากให้คนมาส่งน้ำ เปลี่ยนจากแห่มาส่งน้ำปู่อยากให้คนมาหาอยู่แล้ว สงกรานต์แล้วอยากให้คนมาเยี่ยมอยู่แล้วครับเพราะคนก็มาเนาะเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นคนเยอะนะครับ